ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก MottoCreator Channel นะครับมอตโตมหาเมตตา กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งเลยว่าผมดูด้วยความจริงจังตั้งใจ แล้วที่บอกว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหมายความว่ายังไง หมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าเก็บไปซีเรียสนะครับ เพราะนี่เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้นะครับนะคนดูเป็นล้านเออ ถ้าอยากดูให้ตรงกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผม แล้วก็ขอฝากเพจ Facebook มอตโตมหาเมตตาของผมไว้ด้วยนะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้เลยนะครับ ผมจะมีข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจ รวมถึงการรายละเอียดการเช่าบูชาวัตถุมงคลที่ผมจะจัดหามาให้ตามวาระโอกาสอันเหมาะสมนะครับ ไปกดติดตามกดไลค์กันไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับมาถึงส่วนการดูดวงนะ ผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบ Pick a card Pick a deck นะ เลือกไพ่เลือกกองไพ่ โดยเราจะเริ่มจากการมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานศูนย์รวมจิตใจ ขอให้ทุกท่านทำใจให้สบายนะครับ แล้วก็จะมีไพ่ให้เลือกสามกอง พลังงานช่วงนี้กองที่หนึ่งสีม่วง เป็นพระนางพญา กองที่สองสีแดง พระขุนแผนแฝด กองที่สามสีเหลือง พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อให้ได้พลังงานตรงใจที่สุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ความรักในเดือนหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ คุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ราชินีเหรียญเอ้ย การเงินดีอ้าวแล้วความรักล่ะ เก้าถ้วย เดี๋ยวมาดูกัน ทั้งคุณคนโสด คนมีคนคุย คุณที่มีคนรักแล้วทุกสถานะนะครับหนึ่งเหรียญแม่การเงินออกเยอะ ห้าเหรียญ มีความเหน็บหนาวในใจเหรอ เกิดอะไรขึ้น เด็กถือไม้เท้า มาขยายความกันคุณกองที่หนึ่ง ความรักในเดือนหน้าจะเป็นอย่างไรในทุกๆสถานะพลังงานรวมนะครับ มาดูที่คนคุณคนโสดก่อนนะ คุณคนโสดดูคุณจะสนุกกับงานหรือเปล่า กำลังเพลิดเพลินกับการค้าขายหรือทำกิจการส่วนตัวหรือเปล่า อะไรทำนองนี้อ่า คุณดูมีความสุขอะมีความสุขกับตัวเองนะ คุณคนโสดนะ แล้วก็ส่วนคนที่มีคนคุยเนี่ย คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามาจะกี่คนก็แล้วแต่ยังไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่ เออ คุณมีตัวเลือกเยอะ ตอนนี้ทั้งคุณคนโสดและคนที่มีคนคุย ผมมองว่ายังคงโฟกัสเรื่องการงานการเงินใช่หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวงานอิสระหรือค้าขายใดๆ อะไรก็แล้วแต่ที่ให้เงินน่ะ ที่ให้ผลตอบแทนเป็นเงินเป็นผลกำไรหรืออะไรก็แล้วแต่ การแม้แต่การลงหุ้นเทรดหุ้นอะไรก็แล้วแต่ คุณใส่ใจเรื่องเงินเงินทองทองมากกว่า เออ แม้จะมีใครเข้ามาคุณก็ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ คุณยังไม่ค่อยถูกใจคนที่เข้ามาสักเท่าไหร่ คุณคนโสดคุณก็สนุกกับงานไป การงานการเงิน ส่วนคุณคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ คุณอาจจะเหงาใจหรือเปล่าอยู่ดีๆก็เหงาเออฮอร์โมนเปลี่ยนหรือเปล่า อยู่ที่อารมณ์หรือเปล่า คู่รักของคุณทำอะไรให้คุณหงุดหงิดใจหรือเปล่าหรือเขาดูแลน้อยลงหรือคนที่คบกันสักระยะหนึ่งแล้วหมดโปรโมชั่นหรือเปล่าไม่ต้องน้อยใจนะครับ คุณยังไงคุณก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองเออ ต้องเข้าใจตรงกันนะคนเราบางทีผมปรึกษาเรื่องความรักดูดวงความรักให้หลายท่านเยอะมากเยอะจนพอจะสรุปได้ว่าคนเราส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเอาใจไปผูกกับอีกคนหนึ่งไว้เออ เวลาเขาไม่ดีด้วยเวลาเขาเงียบไปเวลาเขาหายไปหรือเขาเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเปลี่ยนจริงๆหรือคิดไปเองก็แล้วแต่ก็มักจะไปทุกข์ใจอ่ะเออ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเก้าสิบเกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นอย่างนี้การเอาใจไปผูกกับอีกคนหนึ่งนะผมขออนุญาตแนะนำนะครับนะด้วยความหวังดีจะในฐานะเพื่อนพี่น้องหรือจะในฐานะนักพยากรณ์ที่คุณมาดูทุกวันเนี่ยได้หมดนะ อ่าผมขออนุญาตแนะนำว่า คุณเองอ่ะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรก็แล้วแต่ทุกคนล้วนอยู่ได้ด้วยตัวเองเว้ยเออ เราไปสมมุติจิตใจไปจิตมันไปสมมุติว่าจะต้องเอ้ยจะต้องผูกพันคนนี้จะต้องรักคนนี้จะต้องยึดเหนี่ยวคนนี้เขาหายไปฉันอยู่ไม่ได้แล้วเขาเงียบไปฉันแย่แล้วมันไม่ใช่เลยคุณนะลองทบทวนนะขออนุญาตแนะนำนะครับไม่ได้ว่านะเออทบทวนดีๆแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะความรักของคุณในเดือนหน้าไม่ได้แย่หรอกอย่างที่บอกคุณคนโสดหรือว่าคนที่มีคนคุยเนี่ยคุณจะเน้นเรื่องเงินเงินทองทองมากกว่านะเออเรื่องความรักยังไม่มียังไม่ถูกใจไม่เป็นไรเอาเงินไว้ก่อน <laughs> เออแล้วมันมีคนเข้ามาให้เลือกเนี่ยมีคนเข้ามาให้เลือกชัดๆเลยคุณเองอ่ะแหละที่ไม่ค่อยพอใจใครง่ายๆอาจจะยังไม่ตรงสเปคหรือยังอะไรก็แล้วแต่นะส่วนคนคุณคนที่มีคู่ก็ ไม่ต้องคิดมากเออ คู่รักของเราให้เรามองว่าเป็นกัลยาณมิตรเออเป็นทั้งคนรักเป็นทั้งเพื่อนคบกันต้องพากันเจริญคบกันต้องพากันก้าวหน้าคบกันต้องพากันมีความสุขเฮ้ยไม่ใช่คบแล้วทุกข์เออไม่ใช่พฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็เก็บมากังวลแล้วอะไรแบบนี้ไม่ใช่เราเรารักเขาได้แต่เราอย่าไปผูกตัวเองไว้กับเขาว่าเฮ้ยถ้าเขาเปลี่ยนไปถ้าเขาทำอย่างนี้ฉันจะทุกข์ใจไม่อย่างนั้นมันจะทุกข์ตลอดชีวิตนะครับขออนุญาตแนะนำนะครับเออประมาณนี้ตัวเขาก็ตัวเขาตัวเราก็ตัวเราต่างคนต่างเกิดมาคนเดียวนะตายคนเดียวนี่สัจธรรมเลยนะเออเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ยังรักกันก็ขอให้เลือกมองแต่ด้านดีเลือกดูแต่เรื่องดีๆนะครับอย่าไปคิดมากอะไรเล็กๆน้อยๆเอออย่าไปผูกตัวเองกับเขาพูดง่ายๆนะเออเขาจะทำอะไรเรื่องของเขาเออตราบใดที่เขายังอยู่กับเรายังรักเราก็ใช้ได้แล้วเออนะเราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยมีคนรักเป็นกำลังใจสนับสนุนนี่มันต้องอย่างนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับบาย โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อความรักในเดือนหน้าจะเป็นยังไงอ่ะทุกๆสถานะเลยนะคนโสดคนมีคนคุยคนมีคู่แล้วได้หมดคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ The Fool มาดูพลังงานรวมกันเรื่องความรักเดือนหน้าเก้าดาบโอ้เครียดอะไรเนี่ย แต่ผมพอจะรู้แล้วล่ะ สามไม้เท้าอืม หกดาบ The Star เอ้ยไม่แย่ไม่แย่มาขยายความกันคุณกองที่สอง The Fool เป็นตัวแทนของความสบายใจลันลาไม่กลัวอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะ The Fool ไม่ใช่คนโง่นะครับผมอย่าไปแปลตรงตัวนะอย่าไปแปลความหมายเดี่ยวๆคุณ The Fool นี่คือความลันลาสบายใจมีอิสระทั้งความคิดอะไรก็แล้วแต่ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความเป็นตัวคุณก็ได้กรณีคุณเป็นคนโสดคุณยังลันลาอยู่ดีอ่าแต่ถ้าคุณมีคนคุยหรือว่ามีคนคบหาอยู่หรือเล็งๆใครไว้คุณอาจจะมีเรื่องให้เครียดมีเรื่องให้เก็บมาคิดมีเรื่องให้นอนไม่หลับพอสมควรไม่ว่าจะกังวลว่าเขาจะมีใครไหมเขาจะชอบคุณไหมเขาจะรักเราไหมอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเรื่องที่ยังไม่เกิดเนี่ยขออนุญาตแนะนำว่าอย่าเก็บมาคิดเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ขอให้คุณมองไปข้างหน้า ไม่ว่าคุณคนโสดมีคนคุยหรือคนที่มีคู่แล้วก็แล้วแต่มองไปข้างหน้าแล้วคุณจะเจอสิ่งดีๆเรื่องความรักเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาเดินทางไปด้วยกันอย่างยาวนานถ้าเป็นคู่รักคู่แท้ที่จะตกลงปลงใจร่วมชีวิตกันก็ต้องเดินทางร่วมกันตลอดชีวิตถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นจะมาคิดเอาแค่วันนี้พรุ่งนี้เดือนนี้ปีนี้ไม่ได้แต่พลังงานรวมของเดือนหน้าที่ถึงเนี้ยมันเป็นประมาณนี้ก็คือคุณยังต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันต่อไป เป้าหมายปลายทางมีความสุขร่วมกันแน่นอนขอให้เข้าใจกันในปัจจุบันก็เพียงพอเออ แต่ The Fool ใบแรกเนี่ยผมเกือบลืมบอกไปมันตีความได้สองอย่างเมื่อกี้ตีความให้คนโสดไปแล้วว่าคนโสดกำลังลันลาอยู่มีความสุขด้วยตัวเองอยู่แต่กรณีนี้มันบอกด้วยว่าคนที่มีคนคุยและคนที่มีคู่นี่ไง แหมเกือบลืมพูดนะนึกขึ้นได้โชคดีอ่า คนที่มีคนคุยเนี่ยหรือคนที่มีคนคบเนี่ยคุณยังไม่ได้สถานะถูกไหมครับเออมันเป็นลักษณะที่ว่าคนของคุณเนี่ยเขาลันลาทำให้คุณเครียดเออจะเอายังไงก็ไม่เอาสถานะก็ไม่ให้ความชัดเจนก็ไม่มีอะไรทำนองนี้แยกเป็นสองประเด็นนะหนึ่งนะถ้าเป็นคุณคนโสดไม่มีใครนั่นคือคุณสบายใจดีคุณลันลาเองคุณสบายใจด้วยตัวเองแต่ถ้าเป็นคนที่มีคนคุยคนคุยของคุณคือคนที่ลันลาทำให้คุณเครียดเออนี่คือประเด็นสำคัญแหมเกือบลืมเกือบลืมนึกขึ้นมาได้ ใช่เลย โอเคนะต่อนะ อ่า คนที่มีคู่ไม่ต้องกลัว ชีวิตนี้ยังอีกยาวไกลเหมือนการเดินทางข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรดังภาพนี้เออ คุณและคู่ยังต้องไปด้วยกันอีกยาวไกลไม่ว่าเขาจะทำตัวยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะมีความสุขร่วมกันความทุกข์ร่วมกันขนาดไหนไม่ว่าจะต้องเผชิญอุปสรรคอะไรกันบ้างนะชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงไม่มีใครโชคดีตลอดไม่มีใครโชคร้ายตลอดแต่อนาคตสดใสแน่นอน เพราะฉะนั้น ระยะยาวอย่าเพิ่งไปคิด เอาตามหัวข้อนี้ก่อน เดือนหน้าเป็นยังไง เดือนหน้าก็เป็นอย่างที่บอก คุณคนโสดจะลันลาดี ส่วนคนที่มีคนคุยจะยังไม่ได้สถานะและคุณจะเครียด ส่วนคนมีคู่ก็ใช้ชีวิตร่วมกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปตามปกติได้ไม่มีปัญหาครับ คนที่มีคู่แล้วจะเรียบเรียบราบเรียบไม่มีปัญหาอะไรซึ่งดีแล้ว คาดหวังได้ถึงอนาคตอันสดใสนะครับ ประมาณนี้คุณกองที่สองโอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ ความรักเดือนหน้าจะเป็นยังไงทุกๆสถานะนะคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ Devil เรื่องของเสน่ห์โอ้สามดาบ ระวังรักสามเศร้าคนมีเจ้าของดูเลือกคนผิด Empress อยู่สวยๆไปก็ดีแล้ว โอ้ราชาดาบ มั่นคงในจิตใจ เดี๋ยวมาขยายความกันราชาเหรียญ การเงินจะเด่นกว่าความรักนะเนี่ยดูดูแล้วเดือนหน้าคุณกองที่สามอืม มาขยายความกัน Devil คุณจะมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเสน่หา ความลุ่มหลงนะ หนักๆเข้าอาจจะทำให้ถึงกับหลงหัวปักหัวปั๊มได้ระวังด้วยนะ เดือนหน้า อาจจะมีใครสักคนหรือหลายคนเข้ามาทำให้คุณหลงอย่างหัวปักหัวปั๊มได้ สถานเบาก็คือกิ๊กกักกันแบบไม่ได้แบบเขาเรียกไม่ได้หลงมาก แต่ว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจได้ แต่มีความ อ่าลุ่มหลงหลงไหลในเสน่หาเกิดขึ้นค่อนข้างแน่นอนเดือนหน้าระวังให้ดี เพราะว่า Devil เนี่ยมันจะตีความไปในทางดีก็ได้ คือความชื่นใจในเสน่หาก็ได้ หรือในทางไม่ดีคือความลุ่มหลงมัวเมาก็ได้แล้วแต่คุณจะเลือก เออ ประมาณนี้ แต่สามดาบมาเตือนว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรก็แล้วแต่โสด มีคนคุยกำลังจะไปจีบใครหรือมีใครมาจีบ หรือแม้แต่มีคนคบหาอยู่แล้วอ่ะ ให้ระวังรักสามเศร้าเราสามคนหรือมากกว่าสามคน เป็นรักชุลมุนแบบเหมือนกับว่า มันไม่ใช่การนอกใจนะ แต่มันเหมือนกับว่าเนี่ยพอมีเสน่ห์เยอะๆเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเออ คุณคนโสดคุณอาจจะเลือกไม่ถูกว่าจะคบใคร หรือมีคนมีเจ้าของเข้ามาจีบอะไรทำนองนี้ คนที่มีคนคุยอาจจะเริ่มเขาเรียกระหองระแหงกันขัดแย้งกันบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ คนที่มีคู่แล้ว อาจจะมีคนมีเสน่ห์เข้ามาทำให้คุณไขว้เขวเออเนี่ยมันโยงกันหมดเลย เพราะฉะนั้นนะ ทุกๆสถานะเลยระวังให้ดี ระวังเรื่องเสน่ห์ระวังเรื่องอ่าคนมีเจ้าของแล้วเข้ามายังข้องเกี่ยวหรือแม้กระทั่ง เราไปหลงเขาเรียกเผลอใจไปชอบใครนอกลู่นอกทางไปแวบหนึ่งเผลอใจแวบหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเป็นได้ทั้งฝั่งเราฝั่งเขานี่คือพลังงานรวมแต่ไม่ต้องกลัวนะ พลังงานคุณยังดีอยู่ เออ Empress อยู่สวยๆไปอยู่หล่อๆไปไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอันนี้คือพลังงานรวมดูได้หมด แต่ผมอ่านตามหน้าไพ่ Empress คือพลังของคนที่เพียบพร้อม คนที่ไม่ต้องแคร์อะไรมากมาย แล้วก็มีอำนาจวาสนาดีจะสมหวังทุกสิ่ง ถ้าดำเนินชีวิตไปตามปกติ อย่าไปฝืนธรรมชาติอะไร แล้วก็มีราชาดาบมาเป็นตัวแทนของพลังความเด็ดเดี่ยว เออ เชื่อสัญชาตญาณตัวเอง แล้วก็อย่าไปวิ่งตามใครมาก อืม ประมาณนี้ ชอบใครก็ชอบแต่พอประมาณไม่ต้องไปวิ่งตามเขาของมันจะได้มันได้เองถ้าเขาเป็นคนของเราจะได้เองนะไม่ต้องไปวิ่งตามแล้วก็ ราชาเหรียญ พลังงานการเงินเด่นมากดูแล้วคุณกองที่สามนี้การเงินเด่นกว่าความรักในเดือนหน้า แม้จะมีความรักมีเรื่องเสน่ห์มีเรื่องความหลงไหลความประทับใจหรือมีคนที่น่าสนใจเข้ามาดังกล่าวไปแล้วเนี่ยแต่ผมดูแล้วถ้าคุณโฟกัสเรื่องการงานการเงินคุณจะมีความสุขกับการเงินมากกว่าเออเดือนหน้าจะเป็นอย่างนี้คุณกองที่สาม ก็ลองไล่ดูทีละข้อนะว่าตรงมากตรงน้อยแค่ไหนตรงกับชีวิตเราไหมเออถ้าตรงก็เอาไว้ระวังนะเราดูดวงเพื่อเป็นคนเหนือดวงรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนประมาณนี้ไม่ใช่ให้เอาไปงมงายนะครับผมนะผมถึงย้ำอยู่เสมอประมาณนี้ ระวังเรื่องการหลงเสน่ห์อ่า คนมีเจ้าของแล้วมาจีบอืมหรือว่าเผลอใจไปชอบใครรักสามเศร้าเราสามคนสี่คนห้าคนชุลมุนอยู่ดีๆมีคนมารุมจีบก็ได้ อยู่เป็น Empress สวยๆไปอยู่หล่อๆสวยๆไปเออ เรามีพร้อมพอสมควรแล้วไม่ต้องไปหวังความสุขจากใครความสุขสร้างเองได้นะ และการงานการเงินเด่นกว่าโอเคชัดเจนคุณกองที่สามครบถ้วนครับผม โอเคครับครบถ้วนนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะก็ดูกันเพลินๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมนะดวงใครก็ดวงใครนะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาด้วยโอเคนะส่วนท่านที่ยังไม่จุใจนะครับท่านสามารถไปย้อนดูวิดีโอที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับมีเป็นร้อยเลยนะครับอ่าวิดีโอเหล่านั้นจะไม่มีวันหมดอายุดูได้เรื่อยๆนะครับผมนะโอเคแล้วก็อย่าลืมไปถูกใจไปไลค์ไปติดตามเพจ Facebook มอตโตมหาเมตตาไว้นะครับเพื่อรับข่าวสารอื่นๆการดูดวงแบบอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึง การเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆที่ผมจะจัดหามาให้ตามความเหมาะสมนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ